สวัสดีครับ ฝากไปถึงคนสองฝ่ายนะครับผม ที่ถอดเข้าถอดออกนะฮะ อีกคนหนึ่งเข้าอีกคนหนึ่งออกนะฮะ อีกคนหนึ่งก็รอปล่อยคลื่นความถี่รบกวน อุปกรณ์อีกตัวนั้นรอฟังนะฮะ <coughs> รอฟังนะฮะ ก็แบบว่า เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะฮะ เพื่อที่จะทำให้หลายคนนั้นสับสน จนมีการพูดว่าปล่อยให้พวกมันสองตัวนั้น ได้มีการตอบโต้กันไปนะฮะ เขาไม่ได้พูดนะ พอเวลาเขาคุยกับเรานะ เขาให้เราเรียกเขาว่าท่านท่านนะฮะ ไปเจอท่านหนึ่งเข้า เขาบอกว่าปล่อยให้พวกมันสองตัวนั่นนะฮะ <coughs> ได้มีการตอบโต้กันไปนะฮะสองตัวที่ว่านะฮะ ก็คือคนรักผมทั้งหมดเลยนะครับ ไอตัวไอตัวคนหนึ่งก็ หวัง หวังความรักกับผมนะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งวัยรุ่นกว่าฮะ มีตัวคนที่อายุเยอะกับตัวคนที่อายุน้อยนะฮะ คนอายุน้อยได้กินก่อนอายุอายุเยอะอีกฮะ คนอายุน้อยฮะ มันกว่าครับ เนาะแต่เขามีลูกนะเขามีลูกมีแฟนนะฮะ แต่มีการใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะฮะ ผมว่าน่าจะรู้ดีนะครับผม ระวังอุปกรณ์สองตัวจี้ไปจี้มา สั่งกันให้คอย control นะฮะ อุปกรณ์สองตัวนะฮะไอเออสองตัวนะคือผมพูดตามท่านท่านหนึ่งที่พูดนะฮะ ว่าปล่อยให้พวกมันสองตัวนั่นนะฮะได้ตอบโต้กันไปนะฮะ คนหนึ่งก็จีบเรานะฮะ อุปกรณ์วัยรุ่นกว่าแซ่บฮะอร่อยกว่าฮะ อร่อยกว่าแล้วก็แน่นกว่าบึกเลยฮะสุดยอดนะฮะมันกว่าคนอายุเยอะฮะ ไม่ต้องตามหาตรงไหนให้ยากหรอกครับ มันคือคนที่เข้ามาหาผมนี่แหละ คนที่ดู คนที่เห็นต่างๆ อาจจะไม่เข้าใจ เพราะว่าทุกคนโดนโดนหลอกนะฮะผม คือถ้าพูดง่ายๆ ใครที่ทำตาม ใครที่พูดตาม หรือใครที่มีการเข้าไปพูด หรือมีใครที่มีการเห็นหลักฐานหลักหลักฐานต่างๆ นั่นคือการจัดฉากหลักฐานอันเป็นเท็จขึ้นมาทั้งหมดครับ และทุกคนโดนหลอกครับ ไม่ต้องกลัวครับ สองฝ่ายแย่งชิงตัวผมครับ อยากได้ผมครับ